ครับสำหรับวันนี้เป็นหัวข้อแลกเปลี่ยนในเรื่องของการใช้งานระบบจัดเก็บ รายชื่อบุคลากรกรมทางหลวงชนบทครับเป็น ทีมงานวิทยากรจากศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารครับ แจ้งไว้สองท่านด้วยกันครับมีน้องเจี๊ยบครับน้ำทิพย์มากนครซึ่งพวกเราได้คุ้นเคยกับของรอบที่แล้วครับ กับน้องเนทครับซึ่งเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของระบบครับสิทธินีศรีศักดาครับช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญวิทยากรจากศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารได้ นำเสนอแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กับพวกเราครับเรียนเชิญครับ
ขอบคุณพี่โชคค่ะ อ่าก็ สำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นการอบรมระบบจัดเก็บรายชื่อบุคลากรกรมนะคะ หนูชื่อนางสาวสิทธินีศรีศักดานะคะ ชื่อเล่นชื่อเนทค่ะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นเจี๊ยบนะคะ ชื่อน้ำทิพย์มากนครค่ะ ต่อไปนะคะระบบจัดเก็บรายชื่อบุคลากรกรมค่ะ จะเป็นระบบที่จัดเก็บรายชื่อบุคลากรกรมตั้งแต่ ข้าราชการ ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ แล้วก็ลูกจ้างชั่วคราวนะคะ ทีนี้วัตถุประสงค์ของระบบเนี่ย อย่างที่หนูบอกไปเมื่อกี้ก็คือจัดเก็บรายชื่อแล้วก็ปรับปรุงข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็เป็นระบบที่ gen username password ในการเข้าใช้งานระบบนะคะสำหรับระบบนี้ผู้ใช้งานส่วนใหญ่จะเป็นแอดมินแต่ละหน่วยงานนะคะ ซึ่ง ต้องเอ่อขออนุญาตย้อนกลับไปก่อนว่าระบบนี้เราพัฒนาขึ้นตั้งแต่ปี ห้าหก เพื่อรองรับการใช้งานระบบในส่วนกลางและภูมิภาค รองรับรองรับระบบอะไรบ้างก็จะมีระบบสารบัญ ระบบจัดจ้าง ระบบการลาอย่างเงี้ยค่ะ พี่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 ที่เคยเข้าใช้งานระบบพวกนี้ค่ะ ก็จะก็จะทราบ username password ส่วนบุคคลอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทีเนี้ยระบบเนี้ยมันจะคนที่เข้าใช้งานได้อะส่วนใหญ่จะเป็นแอดมินของสำนักนะคะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นโฟลการทำงาน อันนี้หนูแยกให้เห็นว่า ระบบนี้ใครทำงานแล้วก็ผู้ใช้งานต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ กรณีที่ว่า สำหรับผู้ที่ดูแลระบบนะคะที่ที่อยู่ส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเนี่ยสามารถเตรียม username password ไว้ก่อนได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวช่วงหลังเนี่ยเราจะมาลองลองเล่นระบบกันนะคะลองลองเพิ่มข้อมูลในระบบกันนะคะ อันนี้โฟลการทำงานของ ผู้ดูแลระบบกับผู้ใช้งานนะคะสำหรับแอดมินนะคะ ไม่ว่าจะมีบุคลากรเข้าใหม่ แต่งตั้งโยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่ง หรือว่าย้ายหน่วยงาน หรือว่าบุคลากรของท่านนะคะเปลี่ยน username เปลี่ยนชื่อนามสกุลใหม่ ต้องเข้ามาทำการปรับปรุงในระบบนี้ แต่ถ้าคนที่บุคลากรในหน่วยงานของท่านนะคะเข้ามาใหม่อย่างเงี้ย เราก็ต้องมาเพิ่มประวัติ ก่อนนะคะ เพื่อที่ว่า คนที่เข้าใหม่เนี้ยจะได้ username username ในการเข้าใช้งานระบบต่างๆนะคะงั้นสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปที่ไม่ใช่แอดมินดูแลระบบถ้าท่านไม่ทราบ username ในการเข้าใช้งานระบบต่างๆหรือว่าท่านไม่ได้หรือว่าท่านเพิ่งมาทำงานใหม่แล้วอยากได้ username ก็ให้ติดต่อที่แอดมินหน่วยงานของท่านนะคะส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะอยู่ที่ส่วนอำนวยการเพราะว่าแอดมินเนี่ยแอดมินที่ส่วนอำนวยการเขาจะทราบอยู่แล้วว่า บุคลากรในหน่วยในในหน่วยงานของเขาอ่ะมีกี่คนนะคะแล้วก็มีใครเข้าออกบ้างเนี้ยค่ะทีนี้คนที่คนใช้งานถ้าเกิดมีชื่ออยู่แล้วทำงานมานานและมีชื่ออยู่แล้วแต่ไม่รู้ว่าเราใช้ username password อะไรยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะเข้าระบบจัดจ้างระบบลาหรือว่าระบบสารบัญ e-form อะไรเงี้ยค่ะเราไม่รู้ใช่ไหมคะว่าเราใช้ username อะไรใช้ password อะไรเราก็เข้าไปที่เอ่อเราก็เข้าไปติดต่อแอดมินหน่วยงานได้เลยเพราะว่าในชื่อประวัติแต่ละบุคคลเนี่ยมันจะแสดง username password ให้อยู่แล้วเออ username ให้อยู่แล้วแต่ว่า password อ่ะจะไม่ได้แสดงอันนี้พอเข้าใจไหมคะความแตกต่างระหว่างผู้ดูแลระบบกับผู้ใช้งานทีนี้สำหรับแอดมินนะคะสำหรับอันนี้สำหรับแอดมินนะคะเนี่ยค่ะตาม flow เลยคือเวลาเวลาที่เรากรอกข้อมูลบุคลากรคนใหม่เข้าไปเนี่ยสิ่งที่หนูอยากให้แอดมินระวังที่สุดคือการกรอกชื่อภาษาอังกฤษเพราะว่าระบบเนี้ยเวลาเรากรอกข้อมูลเข้าไปเนี่ยมันจะไป gen username ให้อัตโนมัติและใช้ชื่อภาษาอังกฤษในการสร้าง username ทีเนี้ยมีหลายที่หลายหน่วยงานที่กรอกข้อมูลภาษาชื่อภาษาอังกฤษเข้ามาแล้วมีอักขระติดมาด้วยเวลาที่ระบบเนี่ยค่ะสมมติว่าแอดมินเข้ามากรอกใช่ไหมคะกรอกข้อมูลเสร็จเนี่ยระบบเนี่ยจะไปสร้าง username ให้อัตโนมัตินะคะที่ เอ ดี ก็คือ Active Directory ซึ่งอันนี้เราเราไม่ต้อง กังวลก็ได้เพราะว่ามันเป็นระบบหลังบ้านนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราควรระมัดระวังก็คือการกรอกชื่อภาษาอังกฤษไม่ให้มีอักขระค่ะถ้าเวลากรอกชื่อ บุคลากรเข้าใหม่อะค่ะแนะนำว่าให้กรอกชื่อภาษาอังกฤษก่อนภาษาไทยก็ได้ค่ะ เพราะว่าบางท่านอาจจะลืมเปลี่ยนฟอนต์แต่ว่ากดแต่ว่าพอพิมพ์ไปแล้วเราจะไม่เห็นว่ามันเป็นอักขระขึ้นมาโชว์อย่างเงี้ยค่ะมันจะแสดงตอนที่เราที่ระบบมัน gen username ออกมาให้เฉยๆอะค่ะ สิ่งสิ่งที่ควรระวังอันนี้คือสิ่งที่ควรระวังสำหรับแอดมินนะคะในการกรอกกรอกประวัติบุคคลเข้าไปก็คือระวังในการกรอกชื่อภาษาอังกฤษอะค่ะกับนามสกุลภาษาอังกฤษสำหรับการเข้าใช้งานระบบนะคะก็สามารถเข้าใช้งานได้สองวิธีวิธีที่หนึ่งคือเข้าผ่านเว็บไซต์กรมแล้วก็เลือกที่ลิงก์เชื่อมโยงแล้วก็เข้าที่ระบบอินเทอร์เน็ตส่วนวิธีที่สองนะคะก็คือเข้าที่ ยู อาร์ แอล โดยตรงเลยก็คือ เอช ที ที พี slash eoffice drr go th slash common underscore data slash default นะคะ default vertical aspx นะคะ อันนี้ก็คือลิงก์ที่เข้าใช้งานโดยตรง เมื่อเราเข้าแล้วนะคะ เราก็จะเจอหน้าที่ให้กรอก username password นะคะ อย่างที่หนูแจ้งตอนแรกไปอะค่ะ อันนี้มันจะเป็นระบบสำหรับแอดมินซะส่วนใหญ่นะคะ ทีนี้นะคะ username ที่กรอกเนี่ย จะขึ้นต้นด้วย drr backslash ad underscore ตามด้วยชื่อหน่วยงานของท่านนะคะ แล้วก็ password เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็น pattern ก็คือ at sign at sign ชื่อภาษาอังกฤษ สาม ตัวแรกของหน่วยงาน แล้วก็ตามด้วยเลขรหัสครุภัณฑ์สำนักงานนะคะสำหรับพี่ๆที่เข้าอบรมท่านไหนอะค่ะ เป็นแอดมินอยู่แล้วอะค่ะ
ต้องซื้อแหละซื้อตรงนั้นแหละ
สามารถ ล็อกอินเข้าไปพร้อมกันได้เลยนะคะ
คุณเคยกับคุณ
อ่ะต่อไปนะคะ อันนี้เบื้องต้นเดี๋ยวหนูอธิบายภาพรวมของระบบก่อนหลังจากนี้แล้วเราค่อยล็อกอินก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนมีมี username password อยู่แล้วก็ล็อกอินไปเลยสำหรับวิธีเข้าอย่างที่หนูบอกเมื่อเข้ามาแล้วอะค่ะ ถ้าเข้าผ่านลิงก์อินทราเน็ตใช่ไหมคะ จะเจอจะเจอหน้าระบบอินทราให้เราไปที่เมนูระบบงานนะคะ แล้วก็เลือกระบบจัดเก็บรายชื่อบุคลากรกรมนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะคะสำหรับเอ่อสำหรับหน้าระบบที่แอดมินแต่ละหน่วยอะค่ะ จะเห็นก็จะมีอยู่สองเมนูนะคะ ถ้าเป็นส่วนกลาง สิบเจ็ด สำนักนะคะ ก็จะมีเมนูชื่อว่ารายชื่อบุคลากรส่วนกลาง กับเมนูเปลี่ยนชื่อขีดสกุลส่วนกลางนะคะ ก็จะเห็นอยู่แค่นี้ แล้วก็จะเห็นรายชื่อบุคลากรในสำนัก อีกเมนูหนึ่งสำหรับส่วนภูมิภาค ก็จะเห็นคล้ายๆกัน แต่แค่เปลี่ยนจากรายชื่อบุคลากรส่วนกลางเป็นรายชื่อบุคลากรส่วนภูมิภาค แค่นี้ค่ะ เมนูทุกอย่างจะเหมือนกันหมด แล้วก็รายชื่อที่แสดงอ่ะจะเห็นสำนักไหนสำนักนั้นนะคะสำนักอื่นจะไม่เห็นของสำนักเรา สำนักเราจะไม่เห็นของสำนักอื่นนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับการเพิ่มข้อมูลนะคะ อย่างที่หนูบอกว่าถ้าเข้าใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ในหน้าระบบอะค่ะจะมีปุ่มเพิ่มนะคะ เพื่อกรอกข้อมูลใหม่ แล้วก็กรอกข้อมูลตามที่ระบบมีอะค่ะให้ครบถ้วน อย่างที่หนูบอกว่าชื่อภาษาอังกฤษ ควรกรอกให้ถูกต้องและไม่มีอักขระภาษาไทยผสม นะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าบางระบบจะนำชื่อภาษาอังกฤษและนำนามสกุลนะคะไปสร้าง username password ให้ในในระบบหลังบ้านที่หนูอธิบายตอนแรกนะคะ แล้วก็หมายเลขหนังสือเดินทางเลขที่พาสปอร์ตอะค่ะ ถ้าไม่มีก็คือปล่อยว่างได้ไม่ต้องใส่ แล้วก็ให้ระบุที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ข้อมูลที่สามารถติดต่อได้ในปัจจุบันลงระบบนะคะ เพราะว่าเอ่อเพราะว่ามีระบบจัดจ้างอะค่ะ จะดึงเบอร์โทรศัพท์ อันนี้ไปใช้ในกรณีที่ว่าคนคนนั้นอะเป็นผู้ควบคุมงานไม่เป็นเป็น เป็นกรรมการนะคะเขาจะดึงดึงข้อมูลตรงนี้ไปใช้ ส่วนประวัติการทำงานวันที่บรรจุวันเดือนปีที่เริ่มอย่างเงี้ยค่ะกรณีลูกจ้างชั่วคราวนะคะ ให้ให้ระบุวันที่เริ่มทำงานตั้งแต่แรกเพราะว่าลูกจ้างชั่วคราวค่ะเหมือนต่อสัญญาเป็นปีต่อปีที่ให้ระบุวันบรรจุอะค่ะให้ตรงเพราะว่ามันจะมีผลกับการเอาไปคำนวณวันลาทีเนี้ยระบบเนี้ยกับระระบบจัดเก็บรายชื่อบุคลากรกับระบบลาที่เราจะจะเรียนเออจะอบรมอาทิตย์หน้าเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันนะคะทีนี้หลังจากเสร็จแล้วค่ะให้กดปุ่มบันทึกนะคะแล้วก็ข้างล่างของประวัติคนนั้นนะคะจะแสดง username ขึ้นมาให้แล้วเราก็จะรู้ว่าเราใช้ username อะไรในการเข้าระบบงานต่างๆเนี่ยค่ะอันนี้หน้าที่หนูบอกว่าเพิ่มข้อมูลอันนี้อันนี้คือเป็นหน้าระบบหน้าระบบจัดเก็บรายชื่อบุคลากรเลยค่ะก็จะมีกรอกเลขที่บัตรประชาชนสิบสามหลักแล้วก็ประเภทบุคลากรก็จะมีข้าราชการลูกจ้างประจำพนักงานราชการลูกจ้างรายเดือนรายเดือนเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คือลูกจ้างชั่วคราวขอโทษค่ะลูกจ้างชั่วคราวก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือรายวันกับรายเดือนนะคะแล้วก็มีคำนำหน้าชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะนามสกุลภาษาไทยอังกฤษแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะวันเดือนปีเกิดอันนี้ต้องใส่ให้ถูกต้องนะคะเพราะว่าระบบอ่ะจะคำนวณวันเกษียณอายุราชการมาให้เลย เอ้ยอายุงานค่ะอายุงาน แล้วก็ที่อยู่ติดต่อที่หนูแจ้งเมื่อกี้นะคะก็จะมีที่อยู่ติดต่อเบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ภายในหน่วยงานเบอร์โทรศัพท์มือถือ นะคะแล้วก็อีเมลกรม ถ้าใครไม่มีอีเมลกรมไม่เป็นไรนะคะแล้วเราก็ใส่อีเมลส่วนตัวไปนะคะแล้วก็อันนี้จะใส่วันบรรจุใช่ค่ะรวมรายวันด้วยระบบนี้ค่ะมันจะมีการนำข้อมูลจาก ดี พี มาใช้บางส่วนซึ่งถ้าเกิดว่าเราใส่ เลขที่บัตรประชาชนไปแล้วแล้วแล้วในฐานข้อมูลหลังบ้านนะมันมีข้อมูลมาจาก ดี พี นะคะระบบอ่ะจะดึงชื่อวันที่บรรจุวันเดือนปีเกิดมาให้อัตโนมัตินะคะเมื่อเราเพิ่มเราเราจะเห็นว่าเราเพิ่มประวัติส่วนบุคคลตรงนี้ไปแล้วนะคะอันนี้จะเป็นการเพิ่มประวัติการทำงานทีนี้การเพิ่มประวัติการทำงานเนี่ยให้เรากดที่เพิ่มนะคะแล้วก็เลือกสังกัดจริงสังกัดจริงหมายความว่า คนนั้นน่ะบรรจุอยู่ที่หน่วยใดหน่วยหนึ่งหน่วยหน่วยใดหน่วยหนึ่ง ไม่ได้ไปช่วยราชการที่ไหนอย่างเช่นว่าหนูอยู่สทศหนูบรรจุที่สทศหนูก็ใส่แค่สังกัดจริงแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งหนูไปช่วยราชการที่อื่นแต่ชื่อหนูอยู่สทศ ชื่อที่หนูบรรจุอยู่สทศแต่หนูไปช่วยงานที่อื่นไปช่วยราชการที่อื่นอะวัน รอบนั้นนะคะเราค่อยมาใส่ความเคลื่อนไหว ความเคลื่อนไหวหมายความว่าคนนี้ไปปฏิบัติหน้าที่ราชการที่สำนักอื่นโดยตำแหน่งอะไรและมีคำสั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่เราควรกรอกให้ถูกต้องก็จะเป็นในเรื่องของสำนักและกลุ่มส่วนที่เขาเขาอยู่จริงๆนะคะเพราะว่า ระบบเนี้ยค่ะ ระบบลานะคะระบบลาจะนำข้อมูลสำนักและกลุ่มส่วนตรงนี้ค่ะไปใช้ในการยื่นใบลาช่วยราชการก็จะเป็นแค่ข้าราชการ แล้วก็ ลูกจ้างลูกจ้างประจำแค่นี้ค่ะอ่ะหลังจากนั้นที่เรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วเราก็กดตกลงนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างรายชื่อที่มีในระบบนะคะอันนี้จะเป็นวิธีเมื่อกี้เป็นวิธีแอดถูกไหมคะแต่ว่าวิธีต่อไปเนี่ยจะเป็นการแก้ไขข้อมูลและมีใครสงสัยเรื่องการเพิ่มประวัติการทำงานไหมคะการเพิ่มประวัติส่วนตัวและก็ประวัติการทำงานไหมคะในหน้านี้อันนี้วิธีแก้ไขข้อมูลก็ง่ายๆเลยก็คือไปที่หน้าระบบทะเบียนประวัตินะคะแล้วก็เลือกเอ่อเลือกชื่อผู้ที่ต้องการแก้ไขข้อมูลเอ่อผู้ที่ต้องการแก้ไขข้อมูลอ่ะพอไปเลือกที่ชื่อผู้ที่ต้องการแก้ไขข้อมูลก็คลิกที่ตัวนี้ได้เลยค่ะรูปดินสอเพื่อเข้าทำการแก้ไขแค่นี้เองถัดไปจะเป็นการเปลี่ยนชื่อนามสกุลใหม่การเปลี่ยนชื่อนามสกุลเนี่ย
อ่า
หนูคิดว่าถ้าเป็นขอรอ ข้าราชการลูกจ้างประจำหรือว่าพนักงานราชการเนี่ยจะต้องส่งข้อมูลให้กับปจด้วยเพื่อที่จะอัปเดตข้อมูลใน ดี พี ให้ถูกต้องแล้วก็เราก็ต้องมาอัปเดตในทะเบียนประวัติด้วยเพราะว่าชื่อเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนบอกได้เลยว่า username ที่เข้าล็อกอินก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน ค่ะเราจะต้องใช้ข้อมูลให้ถูกต้องหรือว่าจะมีกรณีบางเคสที่เปลี่ยนชื่อนามสกุล แต่ว่า ใช้ username เดิมเพราะว่า username ที่ใช้ปัจจุบันนะคะมีการขอใช้งานอีเมลอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็จะอนุโลมให้ใช้ username เดิมได้เพราะว่า ถ้าถ้าถ้าทางศูนย์นะคะทำการลบ username เดิมออกไปอ่ะข้อมูลที่อยู่ในอีเมลทั้งอีเมลของพี่ทั้งหมดอ่ะจะถูกลบออก คือเข้าใช้งานไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นเคสเคสไป แต่ส่วนใหญ่แล้วอีเมลอ่ะจะจะมีแค่เฉพาะข้าราชการพนักงานราชการ หรือว่าคนที่ขอมาทำหนังสือขอมาที่ศูนย์เฉยๆอะค่ะ อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขเปลี่ยนชื่อนามสกุลก็เข้าไปที่เมนูแก้ไขเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะคะแล้วก็ search ชื่อได้เลยว่าเราต้องการแก้ไขคนไหนแล้วก็เนี่ยค่ะข้อมูลปัจจุบันมันจะขึ้นมาเองอัตโนมัติ แล้วก็ข้อมูลใหม่ให้เรากรอกไปว่าเปลี่ยนชื่อภาษาไทยนามสกุลภาษาไทยแล้วก็เปลี่ยนชื่อภาษาอังกฤษที่ที่สำคัญต้องใส่หมายเหตุอย่างเช่นว่าถ้าหนูเปลี่ยนชื่อจากสิทธินีเป็น อะไรดี เป็น เอ บี ซี หนูก็จะใส่หมายเหตุว่าเปลี่ยนชื่อจากสิทธินีเป็น เอ บี ซี อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กดบันทึก แล้วก็ ในกระบวนการนี้ค่ะพี่ต้องพี่ๆที่เป็นแอดมินจะต้อง แจ้งแจ้งกลับมาที่ศูนย์เทคโนเพื่อที่ว่าทางหนูอะค่ะจะได้สร้าง username ให้ใหม่ สำหรับ อันสุดท้ายก็คือการลบข้อมูลออกจากทะเบียนประวัติหรือบุคคลคนนั้นนะคะเกษียณหรือออกจากราชการไปแล้วไม่ได้เป็นบุคบุคลากรของกรมก็คือมาที่ชื่อเขาแล้วก็ติ๊กที่เครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะที่หน้าชื่อเขาแล้วก็กด ลบหรือออกจากราชการได้เลยแล้วทีเนี้ย ระบบอ่ะ มันจะไป disable account ให้อัตโนมัติ ก็คือ disable หมายความว่า คนคนที่ลาออกไปอ่ะไม่สามารถเข้าใช้งานระบบต่างๆได้แล้ว เหมือนลบ username ไปอัตโนมัติเลย อ่าต่อไปนะคะเป็น กรณีที่กรอกเลขบัตรประชาชนซ้ำ อันนี้หมายถึงว่าก่อนหน้านี้เคยมีประวัติอยู่แล้ว แล้วทีเนี้ยถูกลบไป เวลาจะเข้ามาเพิ่มประวัติใหม่อีกครั้งสมมุติว่าเคยเคยทำงานที่กรมนะเป็นลูกจ้าง แล้วไปบรรจุเป็นข้าราชการที่อื่นแอดมินแอดมินหน่วยงานอ่ะก็จะลบชื่อหนูออกไปเพราะว่าหนูไปอยู่ที่อื่นถูกถูกต้องไหมคะหนูไม่ได้เป็นคนกรม เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะย้ายกลับมาเขาจะต้องมามาเพิ่มในที่หน้าระบบเหมือนเดิมเพื่อที่บอกว่าหนูกลับมาทำงานที่กรมนะหนูจะต้องมี username password ใช้ทีเนี้ยมันจะเกิดกรณีที่ว่าเลขที่บัตรประชาชนซ้ำว่าระบบเพราะว่าเลขที่บัตรประชาชนน่ะหนึ่งคนมีคือคือหนึ่ง ไอ ดี ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันจะซ้ำกันไม่ได้ หนู กรณีนี้ก็คือให้แจ้งทางหนูมาหนูจะเอากลับมาจาก database ให้ นะคะอันนี้คนที่เป็นแอดมินอยู่ส่วนใหญ่เขาจะทราบว่าจะต้องทำยังไงเนี่ยค่ะหนูก็จะใส่หมายเหตุไว้ว่าสาเหตุที่ไม่สามารถกรอกเลขบัตรประชาชนได้ก็คือเคยมีข้อมูลบุคลากรคนนั้นอยู่แล้วแต่ถูกลบออกไป หรือว่ามีข้อมูลอยู่แล้วแต่อยู่ที่หน่วยงานอื่นนั่นหมายความว่าอยู่สังกัดเดิมแต่ว่าไปช่วยราชการที่อื่นอย่างเงี้ย แอดมินที่ที่เขาไปช่วยราชการอ่ะ เขาจะไม่เห็นประวัติคนคนนี้เพราะว่า ประวัติเขาจะอยู่ที่สังกัดจริงค่ะแต่เวลาที่ยื่นใบลาหรือใช้ระบบงานต่างๆอ่ะเขาจะไปลาภายใต้สังกัดที่เขาไปช่วยราชการ คือถ้าถ้าถ้าปรับปรุงทะเบียนประวัติไม่ถูกต้องเนี้ยค่ะ การลาหรือว่าการ ใช้งานระบบต่างๆอะไรเงี้ยค่ะมันจะไม่ถูกกลุ่ม อันนี้ก็จะเป็นคำอธิบายกลุ่มต่างๆอันนี้นะคะก็จะเหลืออีกสไลด์หนึ่งที่ว่าเป็นข้อกำหนดในการปรับปรุงข้อมูลนะคะอันนี้หนูจะใส่ไว้ให้เลยว่าจะต้องทำอะไรบ้างแล้วก็ส่วนนี้ค่ะจะมีช่องทางการติดต่อ แล้วก็เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นรายกลุ่มที่เอาไว้ตอบคำถามนะคะ